คุณธนภพ พระร้อนต้องเล่นเป็นพระเย็นต้องเล่นนานจะลำเค็ญเล่นพระปั่นน่าสงสาร ไม่มีตังเล่นสวัสดีครับ <laughs> ท่านก็ <laughs> ท่านก็มีมาทุกวันนะเออนะฮะนะพระร้อนต้องเล่นเป็นพระเย็นต้องเล่นนานจะลำเค็ญเล่นพระปั่น นะน่าสงสารไม่มีตังเล่นนะฮะเออนะฮะนะก็ ผมว่าเป็นการเป็นการบรรยายได้เห็นภาพเหมือนกันนะครับคือพระร้อนเนี่ยนะต้องเล่นเป็นนะครับนะพระแรงๆร้อนๆเนี่ยนะต้องเล่นเป็นนะพระเย็นก็หมายถึงว่าพระทั่วๆไปนะครับนะเราก็เล่นได้นานเพราะราคาก็ยังไม่แรงสักเท่าไหร่นะครับแล้วเขาบอกว่าจะลำเค็ญเล่นพระปั่นนะครับคือคือผมบอกว่ายุคปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายหลายอย่างหลายประการเนี่ยพระใหม่เนี่ยพระเก่าก็ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะเรื่องของการปั่นเรื่องของการอะไรอย่างเงี้ยนะแต่การปั่นเนี่ย ต้องเข้าใจนะครับนะการปั่นพระเนี่ยแต่เวลาเวลาที่ผมเอาข้อมูลมาให้แบบนี้นะครับไกลๆมามามีคนมาต่อว่าต่อขานผมบอกว่าผมเนี่ยมานั่งปั่นพระ หาว่าผมเนี่ยมาเข้าสู่ระบบการปั่น ผมบอกนะครับว่า ถ้าลักษณะอย่างผมปั่นเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงถ้าถ้าไม่ให้ผมมานั่งคุยมานั่งพูด นะแล้วก็กล่าวหาว่าผมมานั่งปั่นพระเนี่ย ผมบอกว่าตรงนั้นผมไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะ นะไม่ต้องทำอะไรเพราะผมเอาข้อมูลมาให้แฟนรายการเอาเรื่องของพระเกจิมานั่งพูดเอาเรื่องของพระที่จัดสร้างมานั่งคุย แล้วถ้ากล่าวหาผมว่าผมมานั่งปั่นพระ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอะนะฮะมันก็แล้วแต่มุมคิดของท่านเพราะว่าการปั่นพระจริงๆเนี่ยในระบบเขามีฮะท่านก็เห็นอยู่นะการปั่นพระ ก็คือว่าแต่มันมันเป็นสิทธิ์นะเป็นเป็นสิทธิ์ที่เขาจะทำได้นะครับ มันเป็นสิทธิ์ที่เขาจะทำได้แต่ท่านต้องต้องต้องทันนะฮะ เพราะการปั่นเนี่ยแล้วท่านอยู่ในวงการปั่นเนี่ยนะปั่นดีไม่ดี นะท่านอาจได้ประโยชน์ด้วยนะเขาปั่นมาเนี่ยท่านอาจจะได้ประโยชน์ด้วยนะ นะเขาปั่นพระกันอยู่นี่นะครับ นะเขาซื้อนะซื้อเข้าขายออกซื้อเข้าขายออกเขาปั่นกันอยู่เนี่ย สมมุติว่าเขาปั่นเนี่ย แล้วท่านไปซื้อมาในลักษณะที่ราคาเบาๆเข้าจังหวะเขาปั่นพอดีเลยแล้วก็มาขายในราคาที่แพงกว่าเขากับเขาด้วยเนี่ยเขากำลังขายกันอยู่ท่านก็ไปเข้าระบบการขายเขาด้วย ท่านก็ดีใจนะครับที่เขาปั่นให้ราคาพระมันขึ้นน่ะแล้วท่านก็ไปขายอ่ะ แต่ถ้าเขาปั่นมาแล้วท่านไปเข้าจังหวะไปซื้อเขาเนี่ย อันนั้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งก็ผมบอกแล้วเป็นภูมิคุ้มกันไง ถ้าท่านมาดูรายการผมท่านก็จะมีภูมิคุ้มกันนะ เหมือนการฉีดวัคซีนนั่นแหละ นะท่านก็รู้ว่าเขาปั่นกันไปขนาดไหนแล้วท่านไปช้อนซื้อ ผมบอกว่าถ้าเขาปั่นมาเนี่ย แล้วท่านมี ท่านมีลูกค้าปั่นเถอะครับนะปั่นมาเท่าไหร่เถอะไม่เป็นไรอย่างสมมุติว่าพระเขาราคาห้าร้อยเขาปั่นมาถึงพันห้า ท่านมีลูกค้า นะท่านมีลูกค้าที่เขากล้าซื้อในราคา สองพัน สามพัน ท่านซื้อมาได้ฮะพันห้าปั่นมาเนี่ยเพราะว่าถ้าเขาปั่นมาแสดงว่า กระแสของพระเขาก็ต้องดีนะฮะ เมื่อกระแสเขาปั่นมาดีแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะไปอธิบายคนที่เขาเช่าต่อจากเราได้ว่าพระเนี่ยมันแรงหรือเปล่าอย่างไรฮะแล้วเขาก็กล้าซื้อในราคาที่เขาปั่นมาท่านก็ได้กำไรฮะนั้นเนี่ย ท่านอยู่ตรงไหนล่ะครับ ท่านอยู่ตรงไหนของการปั่น ท่านอย่าไปกล่าวหาเขาครับนะอย่าไปกล่าวหาว่าไอ้ไรนะตรงนู้นปั่นตรงนี้ปั่นตรงนั้นปั่นถ้าเขาปั่นแล้วท่านไม่ไปยุ่งกับเขาอะนะท่านไม่ไปเกี่ยวกับเขาอะ แล้วท่านจะเสียเงินตรงไหนล่ะครับ นะมันจะเสียเงินตรงไหนนะครับตรงนั้นนะฮะนั้นท่านก็ดูเอาแล้วกันนะครับว่า ท่านอยากจะไปเข้าสู่ระบบเขาหรือเปล่า นะเพราะวงการนี้มันมีอะครับไม่ใช่ไม่มีเพราะว่าเนี่ยนะเหมือนกับว่าเขาก็ปั่น นะเอาเฉพาะพระที่เขาจะจะขายเขาก็จะปั่นนะนะมันมันข้อธรรมดาก็ก็คนจะขายอะ เหมือนคุณจะขายข้าวหลามอะคุณไม่พูดถึงข้าวหลามคุณดีไม่พูดถึงข้าวหลามว่าคุณคนสนใจข้าวหลามคุณราคาแพง กว่าท้องตลาดนะน่าสนใจขนาดไหนก็คุณขายข้าวหลามคุณจะไปพูดถึง นะไปพูดถึงสินค้าอย่างอื่นได้ยังไงอะฮะ เมื่อคุณขายพระอย่างนี้คุณก็ต้องพูดถึงพระอย่างนี้คุณก็ต้องทำราคาพระของคุณอย่างนี้ให้มันสูงขึ้นมา มันก็ไม่ใช่ระบบ ระบบของการปั่นจริงๆหรอกนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าพูดถึงคนที่จะเช่าหาสะสมเนี่ยมาปั่นอะไรเขาไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวนี้มันคนฉลาดขึ้นเยอะฮะ คนที่เข้ามาอยู่ในระบบจริงๆเนี่ยสมัยเมื่อก่อนนะได้นะสมัยเมื่อก่อนตามกันเห็นไหมท่านท่านเคยเห็นไหมว่า มันมีห้อง มันมีห้องประชุมนี่เขาทำกันอยู่ฮะนะมันมีห้องประชุมห้องใหญ่ท่านรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น เงียบมากเลยคนนั่งฟังเงียบมากเลยมีไอ้คนคนหนึ่งมันดันมันดันตบตบมือขึ้นมาปรบมืออย่างเงี้ย ท่านเชื่อไหม มันปรบคนเดียวอะ แห่ปรบกันทั้ง ปรบมือกันทั้งงานเลยอะ ซึ่งคนอยู่บนเวทียังงงเลยผมพูดอะไรอยู่ทำไมคุณชื่นชอบกันขนาดนี้ มันมีคนนำคนเดียวอะท่านเห็นไหมล่ะ ทีนี้ว่าเราจะรู้เท่าทันกับกับแบบนี้ไหมถ้าเกิดว่าวงการมันมีคนนำขึ้นมาเนี่ย มีคนปั่นขึ้นมาเนี่ย แล้วเราจะไปปั่นตามเขาไหมเราจะไปอะไรแล้วมันก็อยู่กับเราอะนะครับเพราะทุกวันนี้เนี่ยระบบก็ผมบอกแล้วมัน control ด้วยสื่อออนไลน์ แล้วสื่อออนไลน์มันเข้าถึงคนง่าย แต่แต่มันอยู่มาได้หลายปีแล้วนะ คนเริ่มฉลาดมากขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตามเสียงปั่นไม่ตามเสียงอะไรเขามี มีกลิ่นมากขึ้นแล้วนะ ถ้าย้อนไปเมื่อก่อนใช่ครับเขาก็แห่จองตามกันนะเห็นรุ่นไหนเขาบอกว่าดีดีดีเขาปั่นมาก็เอากับเขาด้วยฮะแล้วก็เงินไปค้างไปจมไปอะไรก็เอากับเขาด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยคนมานั่งคิดคำนึงเอ้ยอันนี้ได้ไหมอันนี้ไหวไหมอันนั้นผมว่า นะปั่นประสาทใช่ไหม <laughs> นะอย่างเงี้ยฮะ นั่นนะผมว่าเนี่ยลักษณะอย่างเนี้ยแหละครับ นะลักษณะอย่างนี้ฉะนั้นเนี่ยผมว่าคนที่มาดูรายการผมเนี่ยมีภูมิคุ้มกันแล้วครับ มีภูมิคุ้มกันแล้วท่านรู้แล้วนะว่าอะไรปั่นอะไรได้อะไรต้องอยู่เราอยู่กับเหตุผลนะ เราอยู่กับเหตุผลที่เป็นอยู่เนี่ย นะวัตถุมงคลเราเห็นหมดแล้วตอนเนี้ย เราเห็นหมด เราเข้ามาสู่ในระบบการเรียนรู้ที่แท้จริงแล้วครับ นะไม่ไม่มาใครมีใครมาปั่นหัวเราได้แล้วครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหมีเงินแสนหนึ่งพอเขาบอกว่าพระนี้ดีไปซื้อทั้งแสนอย่างเงี้ย ไม่มีแล้วครับสมัยเมื่อก่อนมีนะ เมื่อก่อนมีฟังฟังเขาเนี่ยโอ้ขายได้ขายได้เราก็เทไปด้วยนะเอาเงินไปจองเอาเงินไปจม แต่เดี๋ยวนี้รู้แล้วครับ รู้แล้วว่าเออพระอย่างนี้เราเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาเอาอย่างนี้เอาอย่างนั้นนี่คนเริ่มฉลาดมากขึ้นฮะ เริ่มฉลาดมากขึ้นมีความรู้มีประสบการณ์มีการเรียนรู้มากขึ้นไม่มีใครมาปั่นได้แล้วครับ ไม่มีใครมาปั่นได้มีแต่การให้ข้อมูลแล้วท่านไปพิจารณากันเอาเองอย่างผมก็เอามาให้ข้อมูล เอาข้อมูลมาให้หรือเอาวัตถุมงคลบางรุ่นมาพูดถึงท่านอยากได้ท่านก็เช่าไม่อยากได้ท่านก็ไม่ต้องเช่า ท่านก็ดูความเป็นมาเป็นไปมันมีทั้งประวัติมีทั้งรูปมีทั้งพิธี มีทั้งมวลสารมาให้ท่านพิจารณาท่านก็พิจารณาแล้วก็ นะเก็บข้อมูล เหมือนกับท่านเหมือนกับท่านจะเล่นอะไรสักอย่างเนี่ยท่านก็ต้องเก็บข้อมูลนะฮะ เหมือนท่านเล่นหุ้นน่ะ เหมือนท่านเข้าตลาดหลักทรัพย์อ่ะ ท่านก็ต้องต้องดูอ่ะหุ้นแต่ละตัวถามว่าเขาปั่นหุ้นกันไหมเขาก็ปั่นนะฮะ แต่ท่านก็ต้องดูอ่ะดูศึกษาเอาเองว่าไอ้หุ้นตัวนี้เป็นยังไงหุ้นตัวนี้เป็นไงมันขึ้นมันลงนะสถานะบริษัทเขาอะไรเขาท่านก็ไปดูเอาครับหลายๆอย่างฮะ ดูประกอบไม่ใช่ท่านไปไปฟังอย่างเดียวเขาบอกว่าโอ้ตัวนี้ดีก็ลงด้วยตัวนี้ดีก็ลงด้วยตัวนี้แรงก็ลงด้วยเดี๋ยวนี้ท่านต้องเอาข้อมูลมาดูทั้งหมด สมัยก่อนท่านก็บอกว่าผมไม่รู้จะไปดูข้อมูลที่ไหนมันไม่มีใครมาแนะนำไม่มีใครมาบอกกล่าวแต่เดี๋ยวนี้ท่านมาดูข้อมูลที่นี่ได้ ผมมาบอกท่านว่ามีเกจิอาจารย์องค์ไหนบ้าง นะที่มีวัตถุมงคลออกมาในขณะนี้ท่านก็มาติดตามผมอาจจะไม่ได้พูดในรายการสดบ้างแต่ว่าในสื่อของเราเนี่ย นะในสื่อของเราเราก็มีข้อมูลให้ท่านหมดนะ นะมีข้อมูลให้ท่านหมดนะท่านก็อ่านได้ทุกวันนะฮะนี่นะอย่างวันนี้เนี่ยผมก็ลงให้ท่านอ่านนะครับหลายอย่างเลยที่ลงให้ท่านอ่านเนี่ยท่านก็ไปติดตามเอาแล้วกัน นะ ผมบอกว่า Kampeenews ไม่ใช่มีเฉพาะพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเรามีเรื่องของสงฆ์ด้วย เรามีเรื่องของศาสนามาพูดถึงด้วย ตรงนี้ผมอยากจะให้ท่านได้ประโยชน์รอบด้าน หนึ่งก็คือว่าเป็นนักเล่นด้วย เป็นนักทำบุญด้วย นะเป็นนักอนุรักษ์ เป็นนัก สนับสนุนดูแลพระศาสนาด้วย เราช่วยกันหลายๆทางหลายๆด้าน ให้ศาสนาคงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป สวัสดีครับคุณเอกอาจารย์รู้จักหลวงพ่อพระมหาสวัสดิ์ หลวงพ่อมหาสวัสดิ์วัดเมาสุขาไหมครับโอ้โหทำไมจะไม่รู้จักแล้วเมื่อก่อนท่านดังมากนะ รู้เปล่าว่าหลวงพ่อสวัสดิ์เนี่ย วัดเมาสุขาเนี่ย เมื่อก่อนนะครับ กำนันเปาะเนี่ยศรัทธามากนะ ศรัทธามากอายุท่านเก้าสิบกว่านะ ตอนก่อนท่านท่านละสังขารเนี่ยหลวงพ่อสวัสดิ์หลวงพ่อสวัสดิ์วัตถุมงคลของท่านสุดยอดเลยนะ นะสุดยอดนะเมาสุขาชลบุรีแหละนะหลวงพ่อสวัสดิ์สมัยยุคก่อนเนี่ยดังมากฮะวัตถุมงคลของท่านเนี่ยได้รับความสนใจจากนักสะสมค่อนข้างมากทีเดียวแต่พอตอนหลังเนี่ย แผ่วเบาไปด้วยว่าการมรณภาพของท่านเนี่ยไม่ปกติ นะเลยทำให้คนเนี่ยบางทีนะคนเนี่ยจะมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรแบบนี้นะครับ นะแต่เอาเข้าจริงจริงๆเนี่ย ท่านน่ะท่านถอดจิตก่อนแล้วนะครับเพราะร่างกายท่านไม่เป็นอะไรเลยนะ คือท่านท่านไปไปกิจนิมนต์แล้วก็รถไปประสบอุบัติเหตุนะครับ นะท่านมรณภาพแต่ว่า สภาพร่างกายของท่านเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยท่านบอกลูกศิษย์ด้วยว่า นะว่าท่าน ท่านจะละ นะครับเหมือนกับท่านถอดจิตนะฮะ นั้นเนี่ย คนก็มานะบางคนก็มาพูดแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ขนาดว่าท่านยังยังมรณะมรณภาพลักษณะแบบนี้เลยอะไรแบบเนี้ยนะครับตอนที่ท่านมรณภาพแต่ว่าวัตถุมงคลของท่านก็ยังได้รับความสนใจจากนักสะสมลูกศิษย์ลูกหาอยู่นะครับ หลวงพ่อสวัสดิ์เก่งฮะองค์นี้เก่งนะครับชลบุรีเนี่ยนะต้องต้องพูดถึงท่านฮะหลวงพ่อสวัสดิ์ วัดเมาสุขาฮะชลบุรีฮะ